โอเคมาแล้วฮะ เรามาโฟกัสตรงที่ RT กันก่อนละกันนะครับผม จะมาเล่นเกมนี้นะครับผม อุ้ย เกมนี้ในที่สุด โอ้ กูก็มาถึงมันจนได้นะครับผม โอเค คุณสมบัติพิเศษนะฮะ อย่างที่เห็นเลย สามารถอ่านได้ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะครับผม ก็สัญลักษณ์ก็มีประมาณนี้ ส่วน playline ของเกมนี้ก็มีทั้งหมด 30 รูปแบบเลยนะครับผม มาลุยกันเลยละกัน ปรับ bet กันก่อนเลย มาพร้อมกับทุน 1,000 นะครับผม ก็ไม่ต้องพูดอะไรมาก bet 10 บาทไปก่อนเลย อัตโนมัติไป เห็นปะมันอ่านจากตรงไหนก็ได้ แต่เกมนี้บอกเลยว่ามีโอกาสที่จะเจ๊งสูงนะครับผม สูงมากๆ เพราะว่า ช่องมันเยอะ แล้วสัญลักษณ์ไม่ใช่ว่าจะลงแบบเกาะกลุ่มกันนะครับ มันลงแบบ โอ้โหหมดตัวต้นเหล็กกันไปหมด เห็นปะ อุ้ย อ๋อ มันต้องมีวายเนาะ มันต้องมีวายปีกถึงมันจะ พังงาดออกมาครับ เทอร์โบไปได้ปะ คือแบบไม่ไหวแล้วว่ะ มันต้องงี้ดิ แต่ข้อเสียของเทอร์โบนี้คือมันจะทำให้คลิปดูช้าลงนะครับผม คลิปดูสั้นลงไม่ใช่ช้าลงสั้นลง เพราะว่ามันเล่นแบบเร่งรีบเล่นแบบระบบเทอร์โบอะครับ เทอร์โบชาร์จอะครับ น้องๆหนูๆคนไหนที่เพิ่งแบบกดเข้ามาดูนะฮะ ก็ดูก่อนนะครับผม ก่อนที่จะตัดสินใจเริ่มเล่นอะไรทั้งสิ้นนะครับผม ดูก่อนนะฮะ ดูก่อน ดูดิหมุนมาตั้งนาน กูเพิ่งได้13 บาท โอ้ ดูดิ หมุนจนเหลือ800 โอ้ ยังไม่เห็น free spin สักครั้งเลย ยังไม่เห็นฟีเจอร์แบบปีกพังงาดนะครับ เกมนี้บอกเลยว่าถ้าได้ทีหนึ่งนะ บอกเลยว่า เอางี้ถ้าเข้า free spin สักครั้งหนึ่งอ่ะ นี่เห็นปะปีกมาแล้วอ่ะครับ ถ้าเข้า free spin สักครั้งหนึ่งอ่ะ บอกเลยว่าจะจดจำไปจนวันตาย <laughs> ก็มันก็เกินไป นี่จะปินทำไมมันลงทีละอันทีละอันวะ นี่มันลงทีละอันทีละอันนะ ตอนที่มันก็บอกอยู่ว่าลง3อันถึงจะเข้า free spin แต่แม่งลงทีละอันทีละอัน ผมจะลองดูตามที่น้องๆหนูๆ request มานั่นก็คือพี่ลอง bet 10 บาทตั้งแต่ต้นเกมจนจบเกมดิได้ครับได้ ไม่ใช่ว่าผมไม่เคยทำนะผมเคยทำแล้วนะฮะแต่ช่วงหลังๆนี้ไม่ค่อยได้ทำเลย นะครับผมไม่ค่อยได้ทำเลย เพราะว่าเราต้องการที่จะได้กำไรที่มันมากขึ้นเข้าใจปะผมก็เลยต้องแบบ bet เพิ่มขึ้นไง แต่ผลสุดท้ายแล้วกูก็ทิ้ง เขาก็ request แบบพี่ bet แบบที่แบบ bet กัน bet เท่ากันทั้งเกมได้ป่ะพี่ผมอยากเห็นว่ะอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่ามันมีบางคนที่แบบว่า เขาก็เล่นแบบสไตล์เนี้ยแบบว่ายังไงอะ bet เท่าไหร่ก็ bet เท่านั้นจนจบเกมอะ น้องเขาก็อาจจะเจ๊งเหมือนกันแล้วเขาก็อยากจะรู้ว่าผมจะเจ๊งเหมือนน้องเขาหรือเปล่า <laughs> ประมาณนี้ละน่าจะประมาณนี้ อุ้ยแหวนมาว่ะอุ้ยได้เยอะยังเนี่ย อุ้ยรางวัลใหญ่251นะครับ โอ้ นี่คือการ เริ่มต้นที่ดี โอ้ แถวเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ากด100ครั้งเนี่ย เราจะใช้ทุนไปเท่าไหร่100ครั้งเนี่ย นะครับผมเนี่ยเรากดเหลือจะ32ครั้งแล้วนะ จากทุน 1,000 ตอนนี้กลายมาเป็น799ละ หรือ800นั่นเอง เกมนี้ได้ free spin ยาก ยากพอสมควร แต่ถ้าได้นี่คือ วายลงรัวๆ อุ้ย หนังสือครับ โอ้79เลย เอ้ย ดูดิเหลือ20 ครั้งละ อู้ ถ้ากูเบ็ด10 บาทจะจบนี่กูน่าจะ ตกแตกตายอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะ นี่คือเป็นฟีเจอร์พิเศษที่เขาแจก หรือแบบไม่ต้องมีไวก็ได้ อย่างไร นี่อาจจะเป็นฟีเจอร์พิเศษนะฮะเป็นฟีเจอร์พิเศษ20 20ดูดิกดมาแบบจะ100 ครั้งแล้วอีก3 ครั้งเนี่ยจะ100 ครั้งละ ยังไม่ได้ free spin เลย หมดแล้วหมดแล้วอะครับ หมดแล้วอะครับ เหลือ600ก็ใช้ทุนไปประมาณเกือบ400นะฮะเกือบ400 300ไปปลายหรือต้นๆหนึ่งกลางๆ ต่อครับผมต่อ100 รอบที่2อีก100 รอบที่2ทั้งหมดตรงนี้เป็น200แล้วยังไม่ได้ free spin นะมันก็เกินไปนะ
Nope.
อย่างน้อยกด100 ครั้งเนี่ยมันควรจะได้สักครั้งหนึ่งอ่ะ อุ้ย เนี่ยขอแบบนี้ทุกครั้งอ่ะโอเคเลย เริ่มมาว่ะ อุ้ย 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 อะไรกันครับเนี่ย มันจะมาก็มา โอ้กูดูดน้ำอยู่ด้วยเมื่อกี้เนี้ยคือแบบตกใจอ่ะ วาย อุ้ย ได้ปะอุ้ยได้อันนี้อยู่ ครั้งแรกก็ได้11 บาทไปเลย อุ้ยย่าอุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ย โอ้รางวัลใหญ่อะครับว่าแม่ง ได้เกิน400ดูดิ ขึ้นอุ้ยขึ้น300อย่างรวดเร็วไป500แล้วครับจังหวะนี้600แล้วอุ้ยกำไร ถึงพันปะ ไม่ถึงพันอุ้ย900อุ้ย เชี่ยกำไรแบบโอ้ไม่ได้ตัดตั้งตัว นี่มาอีกแล้วอะครับ โอ้รางวัลใหญ่ไปอีกหนึ่งก้อนนะครับโอ้ตอนนี้คือกำไรมา6 7 800 900แล้วอะครับอุ้ย โอ้ไม่ได้เลยโอ้ได้อันนี้อยู่ <laughs> ดังแบบเล็กๆอ่ะเสียงเอฟเฟกต์ดังแบบเล็กๆอ่ะ อุ้ย ได้อะไร กูได้อันนี้ได้แหวนได้ก็ได้ถ้วยโอเคก็ได้อยู่ กูได้กำไร นึกว่าจะเจ๊ง สุดท้ายเราไม่เจ๊งว่ะ กดหยุดไว้ก่อนเลย โอ้พี่ไปอยู่ไกลเกิน โอ้พี่ไปอยู่ไกลเกิน โอ้โหได้กำไรมาประมาณ1,000โอ้1,000อะครับได้กำไรมาเท่าทุนนะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเกมนี้ฟีเจอร์พิเศษผมมาแค่ครั้งเดียวนั่นก็คือไอ้ช่วงที่นกแบบนกฟินิกซ์ขยายปีกนะครับผมคลิปนี้ก็พอเท่านี้แล้วกันนะฮะถ้าใครชอบกดไลค์ให้ด้วยหรือถ้าใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลาลงคลิปทุกท่านเห็นก่อนใครว่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้าเจอกัน